มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกาศกลางที่ประชุม First Mover Coalition ไทยเริ่มทำนาแบบเปียกสลับแห้ง ลดการปล่อยก๊าซมีเทน สอดรับนโยบายสินค้าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของทั่วโลก ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมการประชุมและเสวนา Meeting of the First Mover Coalition Leader ณ เมืองดาวอส สมาพันธรัฐสวิส โดยเป็นการประชุมร่วมกันระหว่างผู้นำของภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อแลกเปลี่ยนความสำเร็จและแนวทางในการผลักดันให้เกิดการจัดซื้อจัดจ้างสีเขียวหรือ Green Procurement โดยศาสตราจารย์ดร.นฤมลได้นำเสนอที่ประชุมว่าประเทศไทยต้องเผชิญกับความท้าทายทั้งสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวน รวมถึงเกษตรกรไทยที่สูงวัยมากขึ้น จึงทำให้ต้องนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในภาคการเกษตร เพื่อให้เกิดการคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ประกอบกับเกษตรกรส่วนใหญ่ของประเทศมีอาชีพทำนา ดังนั้นประเทศไทยจึงได้นำรูปแบบการทำนาแบบเปียกสลับแห้งมาทดลองโดยเลือกพื้นที่ที่มีความเหมาะสม โดยพบว่าสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้ร้อยละ 25 ถึง 40% ลดการใช้น้ำได้ถึงร้อยละ 50 และช่วยลดการปล่อยก๊าซมีเทน ซึ่งจะสามารถต่อยอดเป็นคาร์บอนเครดิต และยังเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วย นอกจากนี้การยกระดับภาคเกษตรของไทยให้เป็นเกษตรมูลค่าสูง และส่งเสริมการทำเกษตรอย่างยั่งยืน เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของโลก ผลักดันแนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ โดยภาครัฐได้นำเทคโนโลยีทางการเกษตร Agritech มาใช้ เพื่อให้คนในภาคการเกษตรสามารถเข้าถึงและใช้เทคโนโลยีเพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้กับเกษตรกรไทย ซึ่งการประชุม World Economic Forum 2025 ในครั้งนี้ ทั่วโลกได้ให้ความสำคัญภาคเกษตรและความมั่นคงทางอาหารโดยเฉพาะการทำเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การทำเกษตรที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและขยายผลให้ประเทศไทยต่อไป จบข่าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ข่าว